ค่ะ product ของวุ้นเองค่ะ
แต่ว่า
เข้ากับคอนเซ็ปต์อายุน้อยร้อยล้าน
ใช่เข้ากับคอนเซปต์มาก ๆ เลยดีใจมาก ๆ คือดูรายการนี้มาเป็นสิบปีแล้วอะแล้วก็แบบวันหนึ่งเราได้มารับรางวัลของเขาก็แบบ happy มากเป็นกำลังใจมาก ๆ เลย
เหมือนแบบความเขาเรียกมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆเลย
ใช่ เขาจำได้ไหมว่าวันแรกที่พวกเราเจอกันนะวุ้นยังมีแค่ product ตัวเดียวประมาณแบบห้าปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกเอ้ยเราจะมีแค่ตัวนั้นตัวเดียวเราจบหรือเปล่าคือตอนนั้นก็ยังแบบไม่ได้มั่นใจมากอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายพอคุณภาพสินค้ามันดีคนกลับมาซื้อเยอะมันก็ทำให้เราแบบมีกำลังใจต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆ
เออ
ทุกวันนี้เซวาก็ทะลุเป้าหลายร้อยล้านไปแล้ว
ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นสมพรปากค่ะก็ก็ดีค่ะถือว่าแบบยอดขายดีกว่าที่คิดแล้วก็ก็อยากให้มันขึ้นไปทุกปีอะนะ
เออ อืมถือว่าหายเหนื่อยกับสิ่งที่แบบทุ่มทุนใช้เวลากับมัน
ขึ้นไปเรื่อยๆหายเหนื่อยค่ะยิ่งยิ่งแบบเวลาที่เราเจอคนหลายๆคนเนี่ยบอกว่าใช้เซวาเหมือนกันแล้วก็เนี่ยมันดียังไงหรืออะไรเงี้ยก็ทำให้เรายิ่งแบบเฮ้ยเราทำสำเร็จแล้วตามที่เราคาดคิดไว้ว่าอยากให้ทุกคนได้ลองใช้แล้วก็ได้ผล
จะแตกลายเพิ่มอีกไหมคะ
มีค่ะก็คือปีนี้มี product ที่จะมาเซอร์ไพรส์อีกสองตัวสิ้นปีนี้อะเอ่อปลายปีนี้ได้เจอกันแน่นอนแล้วก็ปีหน้าก็จะมีอีกอาจจะแตกลายเป็นอย่างอื่นก็รอดู
ก็คือไม่ทำงานในวงการแล้ว
งานในวงการก็น้อยลงเรื่อยๆค่ะ
ละครหนังไม่เล่นแล้ว
ทำน้อยลง
เออ
มันก็ตามวัยอะเนาะเราก็อยู่วงการมาแบบยี่สิบปีแล้วอะก็ถึงเวลาอะไรนะ
ไม่รับเอง ไม่มีเวลา
มันมันก็ไม่มีเวลาด้วยแล้วก็มีส่วนของไม่รับด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพอมันโตขึ้นเราก็แบบก็ต้องดูว่างานไหนที่มันเหมาะกับเราแล้วก็เราเป็นนักธุรกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็หลายอย่าง
อืม แต่ว่าตอนตอนนี้ก็ถ่ายอยู่เรื่องหนึ่งใช่ไหมล่ะ
ถ่ายถ่ายละครมีถ่ายละครก็รับบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบบ่อยเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออก็คือรับไม่ให้หน้าหายไป
เออให้ทุกคนยังเห็นอยู่ก็ไปดูใน ไอ จี ไปก่อนละกัน <laughs> แต่เซวาก็ยังวนเวียนอยู่นะตามสื่อบ้าง
เอ่ออ่ะช่วงนี้เหมือน ดูผอมลงมากอ่ะ
ใช่ก็พยายามแบบจริงๆก็กินเท่าเดิมนะแต่ว่าพยายามลดเมื่อก่อนคือแบบไม่ไม่เคยลดไม่เคยตั้งใจลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังๆก็เริ่มแบบเออลดความอ้วนนิดนึงดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่อยาก
เออทำไมอยากลดอ่ะ
คะ
คือเหมือนรู้สึกใส่เสื้อผ้าง่ายขึ้นคือลดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบอดอาหารนะกินเท่าเดิมแต่ว่าเมื่อก่อนอาจจะไม่ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยหลังๆก็ออกกำลังกายมากขึ้น
หายไปเยอะไหมคะน้ำหนักหรือว่าจะอีกส่วนส่วน
ประมาณสองโลหายไปสองโลเองนิดเดียวใช่
เออ เออ
เกินแต่ว่าดู
แต่เอวก็เล็ก เอวบางมากเลย
เอวเลย
เหลือเท่าไหร่คะ
เอวยี่สิบสามในตอนนี้เมื่อก่อนจะแบบยี่ยี่สิบสี่ยี่ห้าก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะลดลงอ่ะแต่ว่าก็รู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าเออสบายขึ้น
ทำยังไงกับเสื้อผ้าที่ใส่มาก่อนหน้านี้
มันก็มันก็ยังไซส์เดิมแต่มันก็แค่แบบต้องเปลี่ยนแนวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณมิกว่าไงบ้างคะผอมพอดีแล้วหรือว่าผอมไป
เออ
คุณมิกคุณมิก
เขาบอกโอเคกำลังดีค่ะใช่
เออ
ใช่
เขาชอบแบบไหนมากกว่ากันตอนนี้หรือว่า
ไหนก็ได้ <laughs> เรื่องไม่เยอะค่ะคนนี้
เออ
ได้หมด
เราไม่ได้ซีใช่ไหมว่าเราจะอ้วนจะผอมไม่ได้
ไม่ แต่เขาก็ไม่อยากให้ผอมมากหรอก เพราะว่าก็เดี๋ยวสุขภาพไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็แสดงว่าตอนนี้เราชอบตัวเองแล้ว
เขาบอกโอเคแล้วตอนนี้
ไม่ต้องลงแล้ว
ไม่ต้องลงไม่ต้องขึ้นกำลังดี ซึ่งยากมาก
ไม่ต้องลงไม่ต้อง
เพราะว่าการขึ้นน้ำ น้ำหนักขึ้นมันง่ายมากไง แต่ว่า
แต่ลงมันยาก
ลงมันยากกว่า
หลายคนก็มองว่าแบบดูแลตัวเองดีมากอ่ะก็อายุก็อาจจะแบบเพิ่มแต่ว่าก็ยังดูแลตัวเองดีอยู่
พูดมาเลยดีกว่า ถ้าจะพูดขนาดนี้ ก็อายุก็ก็เข้าเลขสี่แล้ว
เออ
อ่ะ พูดตรง
เออ
ชวนไปออกกำลังกายไหมคะ
ๆ ก็ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย ก็ ก็ต้องดูแลตัวเอง ไอ้ไม่ มันยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ย มันก็ยิ่งรู้สึกว่ามีจุดที่มันต้องดูแลอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ยิ่งประสบการณ์ที่ผ่านมาเราจะรู้แล้วว่าทำอะไรแล้วมันจะสวย ทำอะไรแล้วมันจะไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ เราก็เอามาใช้กับช่วงนี้แหละ
คือว่าจะสตาร์ทอยากจะสตาร์ทไว้เท่านี้
ซ่อมหน่อย เฮ้ยอยากเหมือนกัน เดี๋ยวห้าสิบมาดูกันอีกทีว่าเป็นยังไง
โอ้โห
สิบปี
เออพี่วุ้นขอถามเรื่องไอหน่อยค่ะอืมพอจะทราบข่าวอะไรบ้างไหมคะ
อ๋อค่ะ ข่าวอะไรหรอ
ที่แบบเหมือนมีคนออกมาแฉว่าใช้
ผ่านทางไอจีอะค่ะ
สามีร่วมกับไอซ์อะไรอย่างเงี้ย
โห คือแบบได้ยินผ่านๆมากๆเลยอ่ะ เลยแบบไม่ได้รู้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
อืมเหมือนเริ่มมันเริ่มมีคนออกมาแฉเรื่อยๆเรื่อย
เหมือน เหมือนได้ยินผ่านๆ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้รู้ดีเทลอะไรเลยอะค่ะ แล้วก็แบบเห็นตามข่าวอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องอะไรมากมายอะไร
ๆไม่ได้
แฉค่อนข้างค่อนข้างหนัก
ไม่ ไม่ได้อ่าน <laughs> ไม่รู้แต่คิดว่าน้องเขาโอเคนะ
ไม่ได้คุยกับไอซ์
ดู ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ แต่ว่าก็ ก็เท่าที่อัปเดตกันใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ย ก็เห็นน้องเขาแฮปปี้ดี มีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคแล้ว
เท่าเท่าที่พี่บุญรู้จักพี่ไอคือเขาเป็นคนเข้มแข็ง
ใช่ แล้ววุ้นคิดว่าเขาอยู่ในวงการมานาน มันแบบ ไม่ว่าอะไรมันก็ เขาก็มีแบบภูมิคุ้มกันแน่นหนาแข็งแกร่งอยู่แล้วอะค่ะ ใช่ เรา เรา พวกเราเนี่ย พูดเลยแล้วกัน ผ่านข่าว ผ่านร้อน ผ่านหนาวมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย มันก็เป็นจุดที่แบบรู้แล้วว่าควรจะทำยังไงแล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นว่าตอนนี้เขาแฮปปี้ดี
อืม แสดงว่าเราไม่ได้ห่วงเพื่อนมากว่าเพื่อนจะรับมือไหวไหมว่าสภาพจิตใจเขาหรือว่าอะไร
ตอนนี้ลุ้นอย่างเดียวว่าแบบลูกเพศอะไรอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ลุ้นเรื่องอื่น ว่าเรื่องอื่นมันคงไม่ได้ ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ของเขาอยู่แล้วอะ
อืม
เอากับดีกรีสามีเขาอะคะที่บอกว่าเป็นเศรษฐีฝรั่งเศส top five นี่เราพอรู้เรื่องไหมคะ
เออก็เคยไปงานให้เขาตอนที่เปิด เอ่อ ที่ ที่แกลเลอรี่ตอนนั้นนะคะ อาร์ตแกลเลอรี่ของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยเจอ
ที่ไหนนะ
เคยที่ที่เมืองไทยใช่
แกลเลอรี่ที่ไหนนะ อ๋อที่มัน
เคยไปงานให้ ให้ไอซ์เฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า แต่ว่าไม่ได้ ไม่ ไม่ได้เจอใครเลย ยังไม่เคยเห็นตัวจริง <laughs> เพราะฉะนั้นให้ detail อะไรไม่ได้เลย
แต่ก็ต้องรู้ไหมว่าอุ๊ยคนนี้คือระดับ top five ก็ไม่รู้เหมือนกัน
รู้ว่าเป็นรู้รู้ รู้ค่ะ รู้ รู้
แต่ก็มั่นใจว่าไอซ์ก็น่าจะศึกษามาดีก่อนที่จะตกลงปรงใจกับเขา
ค่ะใช่ใช่ ก็ต้องคุยกันแล้วเยอะแยะมากมายแล้วแหละ
อืม
แหวนอยู่ในมือ
อ่า
แสแสดงว่าตามข่าวที่ลงว่าเป็นเศรษฐีระดับ top five ชื่อนี้ก็คือคนใช่ใช่ไหม
คือตามข่าวเนี่ย อย่ามาถามวุ้นเลย เพราะวุ้นไม่รู้ว่าข่าวมีอะไรบ้างใช่ไหมแต่ว่า
แต่ก็คือเป็นเศรษ
แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนได้เจอคนที่แบบดีดูแลได้ แล้วก็แบบรักกันแฮปปี้ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคแล้ว นอกนั้นมันเป็นเรื่องของเขาแล้วแหละ
อืม
ห่วงเรื่องนั่นไม่ไม่ก็ดูไม่ไม่ห่วงอะไรนะดูแบบปกติรอคือจะห่วงต่อเมื่อเขามีอาการแต่นี่ก็ดูเขาปกติก็เลยไม่ไม่รู้จะห่วงอะไรอิจฉาได้ไปเที่ยวด้วย
อยากเจอน้อง happy
แต่ว่าพี่ไอก็ไม่ได้ปรึกษารอบข้าง
ไม่ไม่มีเลยค่ะไม่มี
โอเคนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนะ